เรียบร้อยนะครับอาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ชนะปอร์โต้แบบโหโห ลุ้นกันเรียกว่าเหนียวเลยทีเดียวเชียวนะครับต้องดวลจนถึงจุดโทษถึงฎีกากันเลยนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายก็เอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับคลิปนี้ครับชวนทุกคนคุยหลังเกมกันหน่อยครับเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเลยทำให้ต้องดวลจุดโทษกันนะครับนะก็ใครที่เป็นเซียนก่อนเกมนะฮะลองทำนายทายผลเอาไว้อย่างไรนะครับคลิปนี้ลองมาดูหน่อยสิว่าเอ้ยเราที่เราทายเป็นยังไงผมทายว่าชนะแหละนะครับแต่ทายว่าชนะ สี่ศูนย์ นะครับทุกคนทายว่าอย่างไรก็ลองลองแคปแล้วมาเม้นกันหน่อยสิมีใครทายว่าชนะ หนึ่งศูนย์ บ้างไหมนะครับถ้ามีต้องบอกเลยว่าคุณนี่แบบสุดยอดมากนะครับนะหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้นะครับดาบิดรายาเป็น Man of the Match ด้วยนะครับนะชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับนะก็ต้อนรับทุกคนเลยนะครับใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับก็พูดคุยกันช่องนี้แหละนะครับคุยกันเนอร์สนะครับก็จะมีหลากหลายเรื่องราวคอนเทนต์ต่างๆนานาที่ตั้งใจทำมาฝากทุกคนนั่นเองนะครับนะอ่ะคลิปนี้คุยหลังเกมเรามาลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมพาทุกคนมาดูเรื่องของ line up กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูกลับมาใช้เดวิดรายานะครับหลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้แรมสเดลนะครับเนื่องจากเจอกับเบรนท์ฟอร์ดต้นสังกัดของรายานั่นเองนะครับกองหลังสี่คนครับไม่น่าเชื่อครับไม่ใช้ซินเชนโกเป็นตัวจริงในการออกสตาร์ทนะครับใช้ยาคุบคิวิออยืนซ้ายครับใช้ เบนจามินไว้ยืนขวาคู่เซนนะครับยังคงเป็นซาลิบ้ากับกาเบรียลมากาเยสครับกองกลางครับอันนี้ก็แม่ใจแข็งจริงครับใช้จอร์จินโญ่ครับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับมีโอเดกาเป็น playmaker แล้วก็ดันทางด้านของเดคเคนไรส์เนี่ยขยับมาเล่นเกมรุกมากขึ้นครับเรียกว่าใช้แทบจะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะแนวรุกก็ใช้ไคฮาวเวิร์กเป็น false nine นะครับขวาเป็นบูโกโยซาก้าซ้ายเป็นเลนโดทอสซานั่นเองครับส่วนทีมเยือนครับนะพวกเขาก็เรียกว่าถือว่ามาชุดใหญ่จัดเต็มด้วยเหมือนกันนะครับผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่สองคนเองนะครับที่เหลือก็ฟิตพร้อมลงในเกมนี้นั่นเองครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะฮะก็ใกล้เคียงกับเรานะแต่ว่าเขามีมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนั่นเองนะครับก็ไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ผู้รักษาประตูใช้ทางด้านเดียโก้คอสตานะครับหมายเลขเก้าสิบเก้านะแล้วก็กองหลังขวาครับใช้เจามาริโอนะครับซ้ายใช้ เวนเดลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟครับใช้เปเป้จับคู่กับโอตาวิโอนะครับกองกลางเนี่ยใช้ วาเลล่าครับจับคู่กับทางด้านของนิโก้นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่า playmaker เนี่ยใช้เปเป้ครับขวาใช้ทางด้านคอนเซเซานะครับซ้ายใช้กาเลโน่นะครับซึ่งเป็นตัวจี๊ดตัวทำประตูของเราตัวทำประตูใส่เราเมื่อเกมที่แล้วนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับใช้เอวานิสันนั่นเองครับก็เกมนี้ครับเป็นไปอย่างที่คาดนะครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ยได้ครองเกมมากกว่านะครับแล้วก็บุกเข้าใส่เข้าทำทางด้านปอร์โต้ทีมเยือนนะครับเพราะว่าปอร์โต้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับนะตัวเองก็เรียกว่าชนะมาในเกมในบ้านนะเพราะฉะนั้นทำให้ถ้าเสมอได้เนี่ยเข้ารอบทันทีหรือว่าถ้าแพ้ขอไม่แพ้ขอแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับซึ่งพวกเขาก็ทำได้ในที่สุดนะอ่ะแต่ว่ามาดูจังหวะในเกมก่อนครับอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยถาโถมใส่เลยนะครับมีหลากหลายจังหวะที่น่าจะเป็นประตูก็เริ่มตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับขึ้นเกมมาเดี๋ยวซ้ายทีขวาทีนะครับแต่ว่าจังหวะ แรกๆที่ได้ทำประตูเนี่ยเป็นจังหวะโหม่งประตูของทางด้านเบนไวท์นะแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบนะหลุดกรอบออกไปนะครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะฮะแต่ว่าทางด้านของปอร์โต้เองเนี่ยก็เรียกว่าใช้การโยนบอลยาวนะสวนกลับนะฮะแล้วมีเอวานิซอนเนี่ยที่เป็นตัวจี๊ดนะครับเป็นตัวที่พักบอลได้นะครับแล้วก็รวมถึงการ pressing ต่างๆนานากดดันกองหลังอาร์เซนอลได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ถือว่ามีอันตรายพิษสงมากมายนักนะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาเร่งเครื่องนะครับแล้วมาชุดใหญ่รัวๆเนี่ยหลากหลายจังหวะเนี่ยในช่วงตั้งแต่ ต้นเกมเลยนะครับนะจังหวะช่วง ขึ้นมาของบูโกโยซาก้าได้ยิงนะครับหลังจากนั้นก็ มีจังหวะที่ทะลุทะลวงของโอเดกาดอีกแต่ว่าอันนั้นไม่ได้ยิงนะครับแล้วก็มีลูกเตะมุมนะครับที่เล่นสั้นกันมาบูโกโยซาก้า เล่นกับทอสซาก่อนที่จะมาจบที่ทางด้านของ โอเดกาดนะครับได้ยิงด้วยซ้ายนะแต่ว่าก็บอลก็หลุดกรอบออกไปนั่นเองนะครับทางปอร์โต้ก็มีเถียงเป็นระยะระยะบ้างนะครับมีจังหวะได้ยิงของเอวานเนซอนในนาทีที่สิบห้านะมันบอลมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่หน้าประตูอาร์เซนอลนะครับเคลียร์กันไม่ขาดครับมาเข้าทางเอวานเนซอนครับก็อยู่คนเดียวแหละครับโดดเดี่ยวหน่อยนะครับแต่ก็ยังจบได้นะครับยังหาเหลี่ยมหาช่องได้ผู้เล่นอาร์เซนอลล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยิงแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบนั่นเองครับ อาร์เซนอลเนี่ยมาเรียกว่ามีโอกาสแบบเหนียวเหนียวอีกทีนึงเนี่ยนะครับหลังจากนั้นไม่กี่อึดใจนะครับประตูขึ้นนำของอาร์เซนอลนะครับมาเป็นจังหวะทางขึ้นเกมทางฝั่งฝั่งซ้ายนะครับโอเดกาดเล่นกับทางด้านทอสซาครับก่อนที่จะเป็นโอเดกาดนี่แหละจ่ายคืนให้ทอสซานะครับแล้วก็หลุดทะลุทะลวงแนวรับเลยครับแล้วก็เข้าไปทำประตูนะครับจับทีนึงแล้วก็ยิงนะฮะเรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากเป็นประตูขึ้นนำในช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยนะครับก็เรียกว่าโฉมหน้าเกมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คืออาร์เซนอลเนี่ยบุกขยี้บี้เข้าใส่นะครับแล้วก็มีหลากหลายจังหวะน่าเป็นประตูครับโดยเฉพาะจังหวะหนึ่งครับที่อาร์เซนอลเนี่ยพาบอลตุงตะข่ายไปแล้วนะครับเป็นจังหวะ pressing ของอาร์เซนอลนะครับก็ไปไล่ pressing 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 กันแล้วบอลเนี่ยมันมาเข้าทางโอเดกาดครับโอเดกาดก็ยิงตุ้มเข้าไปเลยผู้รักษาประตูเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถรับได้แล้วด้วยนะครับแล้วก็เข้าตุงตะข่ายไปเรียบร้อยแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าเป็นลูกฟาวล์นะครับแล้วก็ให้ทางด้าน ปอร์โต้เนี่ยไม่เสียประตูนะครับเพราะมันมีจังหวะปะทะผู้รักษาประตูนะแล้วจะเป็นไคฮาวเวิร์ดเป็นคนไปปะทะนะแล้วก็โดนลิฟประตูคืนนะครับเรียกว่าอาร์เซนอลก็เสียโอกาสไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เรียกว่า บุกใส่ขยี้ใส่ตลอดเลยนะครับส่งทางด้านกาเบรียลเชซุสลงมาอะไรแบบเนี้ยนะครับสุดท้ายจบด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับต้องต่อเวลาพิเศษนั่นเองครับช่วงต่อเวลาพิเศษก็โฉมหน้าของเกมยังเป็นคล้ายๆเดิมก็คืออาร์เซนอลครองเกมแล้วก็บุกเข้าใส่แต่จะไม่สามเรียกว่ายังไงไม่ไม่ไม่เร็วไม่ว่าไม่ตะบี้ตะบันมากนะครับเพราะว่าถ้าโดนเนี่ยก็หมายความว่าตกรอบได้เหมือนกันนะครับแล้วการสวนกลับของปอร์โต้เนี่ยน่ากลัวสำหรับอาร์เซนอลครับมีหลากหลายจังหวะเนี่ยเกือบเสียประตูเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดครับก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับทั้งๆที่อาร์เซนอลเนี่ยขนแนวรุกลงมาไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับไม่ว่าจะเป็นซินเชนโกก็ใส่ลงมาด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเรียกว่ามาเอามายิงจุดโทษแล้วก็เอามาเอามา แก้เกมด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีสกอร์เพิ่มครับจบกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผล รวมทำให้เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต้องไปถึงดีกาครับดวลจุดโทษนั่นเองครับในการดวลจุดโทษต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปอร์โต้เนี่ยจะเป็นทีมที่การมีประสบการณ์มากกว่าเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมาเล่นในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีเข้ารอบน็อกเอาท์อยู่เป็นประจำเลยนะครับแต่ว่านะครับก็ไม่สามารถที่จะคณามือเด็กๆของเราครับโดยเฉพาะดาบิดรายาครับวันนี้เป็นฮีโร่เลยครับมาร์ตินโอเดการ์ดยิงก่อนนะครับยิงเข้าไปด้วยความเฉียบคมครับ หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากนั้นเป็นคิวของปอร์โต้บ้างครับเอาเปเป้นะฮะมายิงเปเป้ที่เป็นตัวรุกนะนะก็ยิงไปทางซ้ายของตัวเองครับนะก็สวนทางกับผู้รักษาประตูอย่างรายาคนละทางเลยนะครับหลังจากนั้นลูกที่สองอาร์เซนอลครับเอาไคฮาวแว็กซ์ลงมายิงเป็นคนที่สองครับสอยท้ายยิกยิกยิกครับก่อนจะหยุดจึกนิดนึงครับแล้วก็ ยิงหลอกทางนะครับผู้รักษาประตูก็หลงทางนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันมาตรงนี้แหละครับลูกที่สองของปอร์โต้ครับใช้แบ็กซ้ายอย่างเวนเดลครับเป็นคนยิงครับแล้วก็โดนเซฟโดยดาบิดรายานั่นเองครับ สามหนึ่ง นะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะครับหลังจากนั้นครับคนที่สามของ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับนะมาโก้กูจิชนะครับก็เป็นคนทำประตูนะครับอันนี้ยิงได้แต่ว่าแม่ดาบิดรายาก็เกือบเซฟได้นิดเดียวนะครับเรียกว่า อีกนิดเดียวก็น่าจะเซฟได้นะครับนะคนที่สี่ของอาร์เซนอลครับซึ่งเป็นคนสุดท้ายนั่นคือเดแคนไรส์ครับก็ลงมายิงไม่มีปัญหาครับนะก็ยิงไปคนละทางกับผู้รักษาประตูเลยนะครับแล้วคนสุดท้ายของทางด้านปอร์โต้ครับนะตัวเก่งเขาครับกาเลโน่ครับดาวซันโวในรายการนี้ของเขาครับนะมายิงแต่ว่าโดนเดบิดรายาปฏิเสธครับเรียกว่าปัดแบบพุ่งปัดแบบมั่นใจเลยครับนะแล้วก็กลายเป็น ไม่ต้องยิงกันต่อแล้วครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่ชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองในการดวลจุดโทษนะรวมผล ในเกมทั้งสองนัดด้วยเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลชนะไป ด้วยสกอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ดวลจุดโทษชนะ สี่สอง นั่นเองนะครับก็เข้ารอบต่อไปนั่นเองในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับก็ฮีโร่ของทีมในเกมนี้ก็แน่นอนแหละครับเดบิดรายาครับก็เป็นคนที่พาทีมเข้าสู่รอบถัดไปนั่นเองนะมาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยครับบทสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยผมพาไปดูของมิเกลอาร์เตต้าก่อนนะอาร์เตต้าก็พูดหลากหลายประเด็นครับนะแน่นอนแหละครับในเรื่องของ การยิงจุดโทษนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่แหมมันสุดๆจริงๆนะปอร์โต้แข็งแกร่งจริงๆนะครับเขาสามารถจัดระบบการเล่นต่างๆนานาทำให้เราเล่นยากนะครับแล้วก็สร้างจังหวะในเกมนะครับที่หลายๆอันเนี่ยมันเข้าทางปอร์โต้เหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยกเครดิตให้คู่แข่งของเราในค่ำคืนนี้คือ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับแต่ว่าเราก็สามารถทำได้นะครับเราทำประตูได้อย่างสวยงามนะครับจากทางด้านเลโนทอสซานะนะครับแล้วก็ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจบด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับซึ่งเราก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับก็ต้องยกเครดิตให้กับสตาฟโค้ชของพวกเรานะครับเราสามารถที่จะ training กันมาในเรื่องของการดวลจุดโทษด้วยนะเขาว่างั้นนะอาร์เตต้านะและแน่นอนคนหนึ่งที่ไม่พลาดในการเครดิตก็คือเดบิตครับนะเดบิตรายานั่นเองนะครับเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเริ่มต้นกับเรานะครับแต่ตอนนี้เขาก็ยืนหยัดได้เขามีบุคลิกความเป็นความทะเยอทะยานความแบบ อยากไปข้างหน้าเสมอนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้สามารถที่จะได้รางวัลเป็น Man of the Match ในเกมนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากๆนะครับ แล้วก็ผลของการแข่งขันเนี่ยมันมันมีสถิติเกิดขึ้นด้วยนะครับก็บอกว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ เล่นในรายการนี้มาเจ็ดปีนะเหมือนแชมเปี้ยนส์ลีกนะและไม่ได้เข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยมาสิบสี่ปีครับนะมันเป็นอะไรที่ โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับชัยชนะครั้งนี้นะครับแล้วก็มีสถิติหนึ่งอันนี้อาร์เตต้าไม่ได้พูดนะคือหลายทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยมักจะผ่านปอร์โต้นะครับคือพูดง่ายๆทีมไหนผ่านปอร์โต้ในรอบน็อกเอาท์เนี่ยเดินไปถึงรอบ แชมป์ในรอบรอบชิงชิงชนะเลิศหลายทีมเลยนะครับนะส่วนจะแชมป์ไม่แชมป์อีกเรื่องนึงนะนะครับนะหลายทีมก็ชนะปอร์โต้แล้วเป็นแชมป์ก็มีนะครับนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องราวอื่นๆดีกว่านะครับบอกว่าในเรื่องของการดวลจุดโทษเนี่ยนะครับก็คนยิงจุดโทษเนี่ยนะฮะเลือกใครอะไรยังไงเลือกเพราะประสบการณ์หรือเปล่านะครับเลือกเพราะมีความเก๋าหรือเปล่าเพราะเลือกไคฮาแวร์ตซ์อย่างเงี้ยก็เคยได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะครับอาร์เตต้าบอกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะนะฮะมันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ ดูเรื่องของความแบบ ความความนิ่งอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ เขาก็เครดิตอีกครั้งหนึ่งนะในเรื่องของการเซฟจุดโทษของดาบิด รายาซึ่งมันมีส่วนสำคัญทำให้เราสามารถที่จะ ผ่านเข้ารอบได้ส่วนเรื่องของการซ้อมเนี่ยแน่นอนครับเราเตรียมพร้อมเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องไม่ว่าจะเป็นต่อเวลาพิเศษเราเตรียมรับในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของเนี่ยฮะการ อาหารการกินทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องสภาพร่างกายนะครับเรื่องถึงความวุฒิภาวะต่างๆความมั่นใจอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นการเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการ ทำการแข่งขันในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเสมอกันนะครับจะต้องเดินไปถึงการต่อเวลาพิเศษแล้วก็รวมไปถึงการดวลจุดโทษซึ่งก็เป็นข้อดีอีกอันนึงนะครับว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆเรามีโปรแกรมจะต้องเจอกับเชลซีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะแต่ว่าเชลซีเขาเข้ารอบ เอฟ เอ คัพทำให้สุดสัปดาห์นี้อาร์เซนอลไม่ต้องเล่นและมีเกมโปรแกรมทีมชาติคั่นอีกนะครับทำให้เรื่องว่าการเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเรื่องของดวลจุดโทษเนี่ยไม่ส่งผลกระทบกับเกมถัดไปนะฮะก็ทำให้เป็นข้อดีเล็กๆของอาร์เซนอลในในในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองครับแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าพูดถึงประตูที่ถูกปฏิเสธของมาร์ติน โอเดการ์ดด้วยนะครับก็บอกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ดูภาพ replay นะครับแต่ว่าก็แอบรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจการตัดสินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่างมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้อยากจะจำนะเราจะจำ เรื่องที่มันน่าจำมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย ทาง มิเกล อาร์เตต้าโวยผู้ตัดสินนะครับสุดท้ายโดนใบเหลืองด้วยนะนะซึ่งคอนเซซาของปอร์โต้ก็โดนใบเหลืองด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมโดนใบเหลืองจากผู้ตัดสินทั้งคู่เลยครับถึงตรงนี้ครับนะฮะก็อาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันด้วยนะฮะคนที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่ามีหลายทีมนะครับก่อนหน้าเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงอะไรพวกนี้ก็ผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะก็ ยังจะมีทีมที่มีโอกาสเข้ารอบอีกนะครับอ้อลืมบอกไปบาร์เซโลนาก็ผ่านเข้ารอบด้วยเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นบาเยิร์นบาร์ซ่านะมีโอกาสเจอกันในรอบถัดไปนะครับนะฮะใครอยากจะเห็นอาร์เซนอลเจอพี่เสือใต้เจอเจ้าบุญทุ่มนะฮะมีโอกาสแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายจะได้เจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตทีนึงก็แล้วกันฝากติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับและนี่ก็คือหลังเกมนะครับก็ถือว่าเป็น ผลการแข่งขันที่แฮปปี้สำหรับอาร์เซนอลแหละแต่ว่าแอบรู้สึกเหนื่อยไปนิดนึงหืดจับไปนิดนึงนะน่าจะชนะได้ในเกมนะแต่ว่าสุดท้ายชนะก็คือชนะครับผ่านเข้ารอบก็คือผ่านเข้ารอบครับว่ากันต่อเกมหน้าครับจะมีการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสิ้นเดือนเลยนะครับปลายเดือนนี้ครับเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โห อยากดูสุดๆไปเลยนะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวใกล้ๆมาว่าดูเรื่องความพร้อมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกว่าหลีกทางให้ เอฟ เอ ครับหลีกทางให้โปรแกรมทีมชาติก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่แน่นอนในเรื่องของการแข่งขันของอาร์เซนอลนะเกาะติดแน่นอนใครไม่อยากพลาดนะครับรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆเออแล้วในช่วงที่ไม่มีโปรแกรมแข่งขันเนี่ยผมมีคอนเทนต์อื่นๆเตรียมไว้เพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่เดินทางไปอังกฤษทำคอนเทนต์มาเนี่ยก็ยังมีสต็อกไว้ให้ดูกันนะใครอยากจะดูเบื้องลึกเบื้องหลังของสโมสรนะครับรวมไปถึงนะฮะ มีการจะมีการวิเคราะห์ต่างๆนานาด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นทางตรงสุดท้ายแล้วนะครับนะก็เหลืออีกแค่สิบเกมสำหรับพรีเมียร์ลีกนะนะก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ซึ่งอาร์เซนอลอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่นะแชมเปี้ยนส์ลีกก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆครับนะก็ว่ากันต่อไปในฤดูกาลนี้นั่นเองนะอ่ะคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ด้วยนะคิดเห็นอย่างไรในเกมที่อาร์เซนอลชนะปอร์โต้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปดวลจุดโทษนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับนะฝากติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ